งวดนี้ละ
เพราะ
งวดนี้คืออยู่ดอก
คือแม่นบ่พ่อ
คืองวดนี้คือมันสิบ่ต่ำหลุด บ่หลุดหรอกงวดนี้ ปล่อยแต่นี่ก็ถ้าไผซื้อก็ได้
ค่ะ วันนี้พ่อให้วิ่งตัวไหนจ้า
วิ่งศูนย์งวดนี้
วันนี้วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์งวดนี้บนล่างไว้เลยจงบ่เสียเที่ยว
จ้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่องมลทกาญพารวยมลทกาญคนเดิมน้องแกมชาแนลนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็เดินทางนะคะ มาตามแนวทางพ่อถนอมนะคะ พ่อเราก็มาเล่นอยู่วัดพอดีเนาะค่ะ ก็ตามนะคะ ตามพ่อถนอมมานะคะ มาตาม แนวทางของคุณพ่อถนอมงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะคะ
พ่อถนอมนะครับ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อ โอ้ยงวดที่ผ่านมา เลขห้าหลุดเนาะพ่อเนาะ
หลุด
พ่อให้สองเนาะจ้ะ
ไอ้
27ออก17นะครับเนาะคิดไปแต้มหนึ่ง
เฉียด
คิดแต้มหนึ่ง
ค้นเปิด
บ่เอางวดนี้เอาตรงๆเลยมันจังสิได้
เนาะพ่อแม่นจ้ะ
มันสวยบ่ได้เงิน
มันสุยบ่ได้เงิน
ครับ
ขึ้นลงก็บ่ได้เงิน
ครับ
เอาตรงๆเลยงวดนี้
ต้องเอาตรงๆเขาสิได้ซุยบ่ได้ดิเนาะพ่อ
บ่ได้
รางวัลข้างเคียง
ข้างเคียงก็บ่ได้
ข้างเคียงก็บ่ได้
พ่อปล่อย27ออก17เนาะพ่อ
แต้มเดียว
แต้มเดียวมันหักมันจังซี่มันก็บ่ได้อยู่แล้ว
เนาะพ่อ
ถ้ามันเป็นเลขวิ่งนะมันสิได้
จ้า อ่ะรุดกับว่ารุดไปมันก็มีความไม่รุดเป็นเรื่องปกติพ่อ
หลุดไป
ก็ตามต่อคือเก่าแนวทางของพ่อ
ตามต่อคือเก่าเอางวดนี้ละ
เพราะว่า
งวดนี้คืออยู่ดอก
คือแม่นบ่พ่อ
คืองวดนี้คือมันสิบ่ต่ำหลุด บ่หลุดหรอกงวดนี้
เพราะว่าคันได้รุดแล้วมันก็มีแต่สิเดินดีแต่วันนี้แม่นบ่พ่อ
บาดนี้มันก็สิไปดีทั้งมัน งวดนี้
วันนี้เนาะ ไปดีเดินเดินนานเลยบัดนี้เนาะพ่อ
งวดนี้ก็ปล่อย
เป็นเลขคำนวณคือเก่าเนาะจ้ะ
คำนวณคือเก่า
แล้วก็บ่ปล่อยหลายโตพร้อม
สองคู่
คือเก่า
ไปกลับเท่านั้น
จ้า บ่เอาหลาย
บ่หลายคู่
มัน นี่เนาะเห็นบ่บ่หลายโตค่ะแม่นั่นบ่ถือมามันก็บ่ได้นี่หลาย เพราะว่าพ่อให้แค่สองคู่เนาะพ่อ
แค่สองคู่
ก็มีทุนต่ออยู่
มีทุนต่อ
เพราะว่างวดที่พ่อให้วิ่งเก้านั่นเฮาก็ได้มาแล้วเนาะ
ได้มาแล้ว
บัดนี้เดินดีบัดนี้มันหยุดแล้วมันชะงักแล้วเนาะพ่อ คันมันเคยหลุดต่อกันสองงวดสามงวดบ่พ่อ
บ่
คันหลุดก็หลุดงวดเดียว
หลุดงวดหนึ่งมันก็กลับเข้าคือเก่า
แล้วมันก็สิเดินตลอดไปจักสามงวดติดแล้วค่อยสิหลุดจังซี่แม่นบ่พ่อ
ถ้าส่วนมากถ้ามันได้เข้าแล้วมันหลุดยากอยู่เดะหลายงวดจังสิปล่อย
อ๋อ จ้า
หลุด
แต่ว่าปีหนึงนี่หลุดสิหลุดประมาณจักงวดพ่อ
มันก็นั่นคำนวณบ่ถูก
ปีหนึงเนี่ย เพราะว่าปีหนึงมันสิมี24งวด เนาะ แต่คันหลุดนี่หลุดเกินพ่อหางวดอยู่บ่พ่อ
งวด
ในปีหนึ่งภายในปีหนึ่งไหม
บ่ถึงดอกบ่ถึงดอก
บ่ฮอดเนาะ
บ่ฮอด
แสดงว่าเขาไร้ก็รุดเนาะครับเนาะ
มันเข้าหลายกว่าหลุด
ครับ
สถิติดี
เลขวิ่งมันก็เข้ามาตลอด
จ้า
มันก็เฮาก็มา หลุดบางหัน
ของก็หลุดปีน67นี่
เฮาก็หลุดนี่
จ้า สำหรับวิ่งเนาะพ่อเนาะ
วิ่ง
เพราะว่าพ่อให้เลขวิ่งตัวหนึ่งแล้วก็จับคู่ให้สองคู่เท่านั้น
เท่านั้น
แต่ว่าคันไผมีงบก็คือรูดเลยเลขวิ่ง
รูดเลย
คือจังคันพ่อให้สองก็คือรูด20จนฮอด29ถ้ามีงบจังซี่เนาะพ่อเนาะ
ซุ่มเขาเจ้า เรียนเลขวิ่งบางหันเขาเจ้าก็บ่เสียใจเด้ เขาก็โทรมาย้ำหลายสายคือกัน
ค่ะ
กับปล่อยให้เขาเจ้าไปตัวเดียวกันนี่ละ
ค่ะ
ปล่อยตัวเดียวพอบ่ได้เปลี่ยน
ปล่อยตัวเดียวได้ก็ได้น้ำกันพิษกับพิษน้ำกัน
ได้ก็ได้น้ำกันพิษก็พิษน้ำกันไปเลย
จ้า นี่มักจังซี่ล่ะ FC เพิ่นให้ตามให้เพราะว่าเพิ่นมักเลขน้อยโต
มัน เด็กหน่อยโต
ตั้งแต่ ตามสถิติ FC ที่เคยติดตามพ่อมาตลอดเพิ่นก็จะรู้ดีเนาะพ่อเนาะ แต่ว่าเลขของพ่อนี่มีแต่เป็นสูตรคำนวณบ่มีฝันบ่มีหยังเนาะพ่อ
บ่มีหยัง
คำนวณอย่างเดียว
คำนวณอย่างเดียวพอหวยออกปั๊บมื้อนี้มื้อแลงก็เฮ็ดไว้เลย
เฮ็ดได้เลย
บาดนี้ FC โทรมาก็สิได้
ผู้ใดโทรมาก็ได้เลยแต่ว่าผู้ใดบ่ได้โทรมารอนำแอดมินแอดมินว่างมาทายยามใดก็เห็นมื้อนั้น
เลย ก็ รอคือเก่า เห็นมื้อนั้น
เลขออกปุ๊บมาหาพ่อปั๊บก็ได้ตอนนั้นแต่ว่าแอดมินว่างบ่มาตามได้บ่เท่านั้นล่ะเนาะพ่อ
ได้ตอนนั้นปั๊บเลย
แต่ประวัติของสูตรนี้ ดั้งเดิมมาจากไสก็พอ
ออกมาตั้งแต่น้ำหลวงพ่อ
ครับ
ฟังโคน
โอ้มาจากสกลนครมันติ
เพิ่นก็มาอยู่นี้เพิ่น
ครับ
มาเอาเพิ่นบวชอยู่นี้
อ๋อเพิ่นมาบวชที่นี่
ครับ
บาดนี้พ่อก็เลยเป็นพ่อค้ำให้เพิ่นนั่นนะค้ำบาดเพิ่นสิไปเพิ่นก็ได้เอาให้
จ้า
ครับ
เพิ่นก็บอกเจ้าอย่าให้ไผเด้อพ่อออกหนอมเอาเก็บไว้
ครับ ให้รักษาไว้บ่ครับ
ให้รักษาไว้สูตรนี่
หลวงพ่อเพิ่นบอกจังสั้นแม่นบ่ครับ ผู้ใดซื้อก็บ่ขายบ่พ่อสูตรนี้
บ่ขายซุมแบบซี่โทรมากสิขอซื้อขอหยังก็บ่ให้
ครับ ครับ
ก็บอกเขาเจ้าทาเอาเลย
เพราะว่าหลวงพ่อเพิ่นสั่งไว้แม่นบ่ครับ
หลวงพ่อเพิ่นสั่งไว้เพิ่นบ่ให้ปล่อยไป
เป็นสูตรดั้งเดิมเนาะพ่อเนาะ
ทางใดสูตรดั้งเดิมของเพิ่น
ครับ
ปล่อยแต่ตัวเลขที่จะเอาไปลงทุนให้รถเนาะพ่อ
ปล่อยแต่อันนี้ก็ถ้าไผ ซื้อก็ได้
ค่ะ วันนี้พ่อให้วิ่งตัวไหนจ้า
วิ่งศูนย์งวดนี่
วันนี้วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์งวดนี่
จากไหนก็มาบ่พ่อศูนย์
จังไดก็มาแน่นอนศูนย์น่ะมันบ่วันมาแต่เลขวิ่งหรอกมันสิมาเบิดทั้งสองทั้งสี่
โอ้ มาถึงเรื่องตัวเจาะพร้อมบ่พ่อ
ตัวเจาะพร้อม
ตัวเจาะสิมาตัวใดล่ะพ่อเน้นๆก็นะ
เน้น20
เน้น20 วงกลมให้เพิ่นในเด้อครับเด้อ 20
บ่ 00 02
ครับ02นะครับ
เน้น 02
ครับ
กับ 0220
มันมีจักคู่พ่อ
มันมีอยู่สองคู่มัน
ครับ
04กับ02
04กับ02ครับ
ตัวเลขพ่อจับคู่ให้
จับคู่ให้เน้น02
ครับ
แต่ สมมติ FC ผู้ใดที่ติดตามพ่อมีทุนแน่ก็คือให้รูดศูนย์
มีทุนแน่กับ ให้รูดศูนย์เลย บนล่างไว้เลยจงบ่เสียเที่ยว
จ้า
วิ่งบนวิ่งล่างไว้
จ้า
คือเก้านั่นล่ะเขาเจ้าก็ได้เบิดทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ค่ะ
พอปล่อยไป บนล่างนั่นยังว่าเขาเจ้าก็ได้สองต่ออยู่ ซุ่มเสี้ยน
79 89เห็นบ่พ่อตอน
เลข
แม่นพ่อได้สอง
นั้นเนาะ ได้
ได้สอง
ได้ทั้งสอง
สองเด้งนะครับเนาะ
ต่อเลย
จ้า
เก้า
วันนี้ก็ศูนย์
งวดนี้ก็ศูนย์
ค่ะ
วิ่งวิ่งเอาเลย
ครับ
แต่
ไอ้มี ทุนหน่อยก็เรียนหน่อยใครมีทุนเสียนั่นแน่ก็
ผู้ใดทุนหน่อยก็เอาตัวเจาะไปเป็นบ่พ่อ
เอาตัวเจาะเอา
ตัวใดพ่อพูดทุนหน่อย พูดทุนหน่อยตัวใดตัวจ้าที่พ่อจับให้
02
02
02กับ
กับ04
สองคู่เท่านี้
สองคู่เท่านี้
02กับ04
02กับ04
กันพลาดกับ4020เนาะพ่อกลับน้ำ
กันไว้กลับไว้น้ำมันดับมันสิดีที่สุด
ครับ
กันไปเลย
จังบ่เสียเที่ยวเนาะพ่อเนาะ
จังโบเสียเสี่ยวจังไรก็โบเสียเสี่ยวงวดนี่
จ้า
หาเลขสามตัวมาใส่เลย
ผู้ใดมีหลักร้อยเจ๋งๆ
ครับ
ไผมีรักร้อยเก่งๆออกมาใส่เลย
แต่ว่าสูตรของพ่อนี่บ่มีหลักร้อยแม่นบ่ค่ะ
บ่มี
มีแต่เลขสองตัวเท่านั้น
มีแต่เลขสองตัว
จ้า
ของพ่อ
ผู้ใดว่าหลักร้อยเจ้าของเจ๋งๆแม่นๆเอามาใส่ของพ่อได้เลยเนาะพ่อ
ได้เลย
อ่ะ
คันอยากได้สามตัว
FC อยู่ทางบ้านนะครับก็เตรียมสูตรปากกาจดด้วยครับเด้อสำหรับตัวเลขคุณพ่อถนอมนะครับคุณพ่อถนอมให้วิ่งศูนย์
แล้วก็บ่เปลี่ยนแม่นเจ้าใดมากก็บ่เปลี่ยนนี่พอปล่อยแล้วปล่อยเลยนะ
ครับ
มาถามตั้งแต่ตองวัดเลขออกปุ๊บคำนวณปั๊บถามตองวัดจนฮอดเมื่อสุดท้ายเมื่อ
จนฮอดมือสุดท้าย
แล้วตัวเดียว
ตัวเดียวบ่มีเปลี่ยน
บ่ จ้า
จนหอดบ่าย4 โมงของวันที่16นะครับเนาะ
จนประกาศผล
<laughs>
อ่ะ
นะสำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อถนอมเอาพ่อโชว์ให้ FC เบิ่งเนี่ยครับ นี่แหละครับ ตัวนี้เน้นก็คือวงกลมสีแดงแดงเนี่ยครับเนี่ยวงกลมสีแดงนะครับ คือ 02 ครับ คุณพ่อถนอมจับให้แค่ 2 ชุดนะครับ 04 กับ 02 ตัวเจาะคือ 02 นะครับ อ่ะไปกลับนะพ่อเนาะ
ไปกลับ
ครับ
เป็น02กับ04นี่ล่ะครับ
ครับ
มาก 02พุ่นน่ะแห้งสองสุดสอง
นี่สองชุดนี่วะครับพ่อ ครับ
ใจที่จริงก็บ่อยากให้กลับพุ่นน่ะหักกันไว้
ครับแต่ว่าให้กันไว้
ใจ
ขอบคุณพ่อถนอมหลายๆจ้าพ่อขอบคุณค่
ครับครับ
พ่อขอบคุณหลายๆ
ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ